การเลือกเนื้อหาที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในความท้าทายของคนสร้างคอนเทนต์เหมือนกัน เพราะบางทีเราอาจจะมีเรียกว่าประเด็นที่อยากจะพูด แต่เราก็นึกไม่ออกว่าจะหามุมไหนที่มันสามารถจะหยิบมาและทำให้คนเนี่ยนะครับสนใจได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในคลิปนี้เราจะลองพูดกันถึงนิดนึงว่า เจ็ด แกนสำคัญนะครับที่เขามักจะใช้ในการมองคอนเทนต์มองเรื่องราวต่างๆ แล้วหยิบมาพูดเนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับ เพราะว่า เจ็ด แกนนี้นะครับมักจะเป็นเนื้อหาที่ทำให้คนสนใจได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลนั่นเอง เพราะว่าโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมันก็เต็มไปด้วยหามากมายใช่ไหมครับ และเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยมันก็จะอิงกับว่าความสนใจของคนเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดเนื้อหาเนี่ยไม่ต้องความสนใจของคนแล้ว มันก็ยากที่มันจะทำให้คนเนี่ยนะฮะหันมาดูนะครับ แล้วก็หันมาเสพคอนเทนต์ของเราได้ แกนที่ว่าเนี่ยนะครับเราจะเริ่มไปทีละอันทีละอันนะฮะ แกนแรกเนี่ยคือการถามบอกว่าในเรื่องที่เรากำลังนำเสนออยู่เนี่ยนะครับ มันสามารถมองในเรื่องของการที่เราทำให้เรื่องยากที่คนคนนี้เขากำลังเจออยู่ให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้หรือเปล่านะครับ มันสามารถเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันเคยเป็นเรื่องเข้าใจยากให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายทำให้เรื่องที่เคยทำอะไรไม่ได้ให้มันสามารถทำได้เป็นต้นนะครับ เช่นถ้าเกิดเราบอกว่าเรื่องของการลงทุนนะครับต่างๆมันเคยดูเป็นเรื่องยากมากเลย เราสามารถหยิบเรื่องนี้มานำเสนอให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายได้หรือเปล่าทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายได้ ถ้าหากทำได้แล้วมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจขึ้นมาทีเดียวนะครับ แบบที่สองก็คือเรื่องของการที่คอนเทนต์เนี่ยทำให้ผู้ฟังหรือผู้ดูเนี่ยนะครับฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ขึ้นมานั่นเองนะฮะคำว่าฉุกคิดเนี่ยบางทีคือเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน เป็นสิ่งที่เขาอาจจะเคยเข้าใจผิดอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคอนเทนต์เพื่อทำให้เกิดการฉุกคิดขึ้นมา มันก็สามารถเรียกความสนใจได้เหมือนกัน เช่น การทำให้คนเนี่ยนะครับหันมาสนใจเรื่องของการทำประกัน จากเดิมเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับ แต่เราเผยข้อเท็จจริงบางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่า เอาจริงๆแล้วประกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีและเป็นประโยชน์กับคนมากๆนะครับ และหลายๆคนเองก็สามารถที่จะเรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ หรือบางคนเรียกว่าสร้างรายได้จากการทำประกันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการทำให้คนฉุกคิดอะไรบางอย่างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแกนที่มักจะหยิบขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะใช้เล่าเรื่องสิ่งที่เราต้องการนำเสนอได้ให้มันน่าสนใจขึ้นนั่นเอง แบบที่สามก็คือการลองดูว่าในประเด็นที่เรากำลังนำเสนอนี้นะครับมีอะไรบ้างที่สามารถให้กลายเป็นเทรนด์เป็นเรื่องราวที่ทันสมัยได้นะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการนำสมัย เรื่องของการทันสมัย เรื่องของการเกาะกระแสซะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหามุมนะครับเรื่องของว่าเรื่องทันสมัยที่คุณต้องรู้ในวันนี้นะครับเทรนด์ใหม่ๆที่คุณจำเป็นจะต้องทราบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหยิบประเด็นเหล่านี้มาพูดได้แล้วนะครับเรื่องราวของเราก็จะน่าดูมากขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนั่นเอง แบบถัดมาก็คือเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ หรือที่บางคนจะเรียกว่า inspire นั่นเองนะครับ การสร้างแรงบันดาลใจเพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแกนที่สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่คนส่วนมากก็ชอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำคม แรงบันดาลใจ หรือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้คนรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตของเขาสามารถดีขึ้นได้ นั่นก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะหยิบมาพูดได้เหมือนกัน เทคนิคที่เป็นประโยชน์ก็เป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่คนชอบจะสนใจนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเองก็รู้ว่ามันอาจจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถมีชีวิตที่ง่ายขึ้นดีขึ้น หรือสามารถแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็หยิบมาแล้วครับว่าอะไรบ้างที่สามารถเป็นเทคนิคหรือเป็นเคล็ดลับที่คนอาจจะ รู้แต่มองข้ามหรือไม่เคยรู้มาก่อน เช่นเทคนิคการจอดรถนะครับ ให้มันเรียกว่าตัวของเดิมเนี่ยอาจจะทำยากตอนนี้ทำง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ เทคนิคเรื่องของการทำอาหารนะครับ เทคนิคการอุ่นอาหารอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือพวกนี้เป็นสิ่งที่คนมักจะชอบ และคนก็เรียกว่ารู้ไว้ก่อนไม่เสียหายนั่นเองนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการพูดถึงข้อมูลเชิงลึกนะครับ เรื่องกรณีเรื่องของในมุมนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เราถามว่าในเรื่องที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลเชิงลึกหรือเรียกว่า insight นั่นเอง ซึ่งมันอาจจะมีคนบางคนนะครับที่อยากจะรู้อะไรมากกว่าคนปกติทั่วๆไปนะครับ และถ้าเกิดเราบอกว่านี่คือข้อมูลเชิงลึกเป็นพิเศษ มันก็จะทำให้คนกลุ่มนี้หันมาสนใจได้เหมือนกันนะครับ แบบสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการพูดถึงเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเองนะครับ ธรรมชาติของเรานะครับ มนุษย์เราเองก็จะรู้สึกหวาดกลัวนะครับ หรือบางทีก็กังวลเหมือนกันหากมีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เคยรู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับ การเรียกว่าบิดประเด็นไปสู่ว่านี่คือเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับ มันก็ทำให้คนสนใจได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า เจ็ด แบบเนี่ยนะครับ มันคือแกนสำคัญที่มักจะเรียกว่าเป็นมุมนะฮะ เราสามารถหยิบมาใช้ในการเล่าเรื่องประเด็นต่างๆได้นะครับ เช่น เราอาจจะหยิบเรื่องของการขับรถมา เทคนิควิธีการขับรถที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ทำการขับรถนะครับ จากเดิมให้มันเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ เรื่องที่คุณอาจจะต้องคิดนิดนึง หากคุณจะต้องการที่จะซื้อรถอะไรอย่างนี้เป็นต้น คุณสามารถที่จะหยิบประเด็นเหล่านี้นะครับ มา จับต้องกับเรื่องของการ ขับรถ การซื้อรถได้นั่นเองนะครับ นี่คือเป็นแกนง่ายๆ เจ็ด แกนนะครับ ที่มักจะใช้กันเพื่อทำให้คอนเทนต์มีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ หวังว่านะครับชุดนี้เนี่ยนะฮะแกนนี้สามารถทำให้คุณสามารถเอาไปพัฒนาคอนเทนต์ของคุณให้น่าสนใจมากขึ้นได้ยิ่งกว่าเดิมนั่นเองแหละครับ